สวัสดีกันอีกสักครั้งนะครับ เป็นการวิ่งคันนานะครับ ยังไม่รู้เลยคันนาไอ้เจ้าของนากับ คนขับนี่ยังคุยกันรู้เรื่องหรือเปล่า อ่ะเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลย เจ้าของนาบอกวิ่งพนมซ้ายขวาเข้าหาคันเดิมไม่ต้องพัง เอา ว่าไปเดี๋ยวค่อยดูกันมันจะเป็นยังไง อ่ะลุยไปฟอร์ดในตำนานเรา ตามใจเจ้าของนาแล้วกัน แต่ความจริงอะแต่ให้อยู่อะมันต้องพัง วิ่งของเก่าพังออกให้หมดนะครับถ้าไปวิ่งพนมซ้ายขวาก็หากันรับรองก็ไม่อยู่ยังไงก็ไม่อยู่ แต่เจ้าของนาให้วิ่งพนมเดี๋ยวดูอาจารย์โก้จะวิ่งยังไง ค่อนข้างจะยาวเลยทีเดียวนะครับ โน่นเห็นเจ้าของนางงเงียบงเงียบโน่น เดี๋ยวสั่งงานไม่รู้เรื่องเลยโดนเจ้าของประเทศเล่นโดยไม้เขี่ยวฟางอ่ะ ช่วงนี้ก็กำลัง ล้มคันเก่านะครับสรุปว่าล้มคันเก่านะครับ วิ่งใหม่เลย โน่นไปแอบจุดไฟอีกแล้วแม่ซนจริงๆเลยเจ้าของนาเนี่ย เดี๋ยวตำรวจมาอีก อ่ะดูยาวๆเลยประมาณเกือบสองร้อย สองร้อยเมตรนะครับท่านผู้ชม ก็น่าจะวิ่งง่ายอยู่มั้งไม่กล้ารับปากรับคำท่านผู้ชมเลย เพราะช่วงนี้กำลังทำดินให้ป่นอยู่นะครับจะเจอดินเหนียวอีกเปล่ายังไม่ทราบนะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ อ่ะจะวิ่งไงก็ช่างแล้วเราขออยู่ในร่มก่อนละโอ้โหหัวสมองจะระเบิด อ้าวดูกันวิ่งยาวๆมั้งนะ โอ้เสียงเพราะดีจัง เอาแข็งมั่งอ่อนมั่ง วิ่งไป นั่นไงเจอดินอ่อนอีกแล้ว โอ้ เกี่ยวหลากดินแล้ว ก็คือวิ่งพังคะนาเก่าแล้วก็ แหวกเอ่อ ไม่ต้องแหวกนะครับก็พังซ้ายพังขวาแล้วก็วิ่งพนมก็หากันเลย แล้วก็เดี๋ยวเหยียบแล้วก็วิ่งเซาะข้างซ้ายขวาพอเจ้าของบอกตามนั้นนะครับอ่า เขาก็วิ่งให้ตามที่เจ้าของบอกแล้วกัน นี่นะครับดินข้างหน้าเรานี่ ปั่นลูกกระสุนได้เลย มันเหนียว อ่ะก็วิ่งทั้งโน้นเหนียวแล้วเจ้าของอยากได้อยากรีบทำก็อย่างเงี้ยฟางก็จุดไม่ได้แล้วก็เห็นใจเจ้าของนานะครับ อ่ะถ้าเข้าใจตรงกันก็ลุย สั่งไม่ดีแล้วโดนไม้เขี่ยวฟางอ่ะเดี๋ยว <laughs> สั่งหลายเที่ยวแล้วนะสองเที่ยวสามเที่ยวแล้วนะครับท่านผู้ชม ไปจานโกอัดมา อ่าตรงนั้นดินเหนียวอีก อือหือติดผานเลย ไม่เห็นดอกยางแล้วท่านผู้ชม นี่นะครับ ควักดินเหนียวขึ้นมาแล้ว วันนี้ก็ทั้งวันนะครับวิ่งคันนายังไม่เสร็จเลยก็เดี๋ยวต้องไปปรับพื้นที่อีก โหเหลืออีกหลายคัน ประมาณสามสิบไร่นะครับ ก็นั่นแหละใช้ป่ากล้วยนะ โอ้ต้นไม้ริมๆมันนะ นี่ครับต้นไม้นี่ แล้วก็ติดคลองติดกับโรงเรียนศาสตร์หลวงพิทยาคมนี่นะครับ โอ้โห สงสัยจะไม่เสร็จแต่มั่งวันนี้ เพราะวิ่งคณายังไม่เสร็จเลยอ่ะ วิ่งยากมากดินเหนียว อ่านเป๋ไปเป๋มานะครับ ดินเหนียวติดผานนะครับก็อย่างเงี้ยมันไม่พุ่งเหมือนดินร่วนนะครับ โอ้โห ตายตายตาย ไปลั่นไปเราอยู่ในร่มแล้ว เอา สั่งได้ก็ทำได้นะครับท่านผู้ชม ความสูงยังไม่พอนะครับต้องชักมาอีกเที่ยวหนึ่ง เห็นปุ้มเลยที่ดินติดผานนะครับดินเหนียวมากมันไม่พุ่งออกจากผานนะครับ โอ้โหดูอะ แทบจะไม่มีประโยชน์เลยวิ่งไปก็ขูดๆมาเฉยๆ โอ้โหอะไรจะ ไม่รู้จะ สาธยายยังไงเลย เหยียบได้แล้วไม่ต้องดึงแล้วพอแล้ว เหยียบแล้วก็เซาะซ้ายขวาเลยพอ กินเวลาเจ้าของนาเปล่าๆ ไม่ได้นะครับความสูงดินไม่มาครับ นี่นะครับไม่พุ่งครับมันติดผานเนี่ยท่านผู้ชม ผมก็คูดคูดไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรกินชั่วโมงเจ้าของนาเปล่าๆเนาะ ไมารู้เขาบอก สั่งอย่างนั้นก็เอ้าตามตามไปเราก็ไหลตามน้ำไป อ่าตอนนี้เริ่มเหยียบแล้วนะครับ ใหญ่มากคันนี้ น่ะเดี๋ยวมันอ่อนนะครับคุมรถลำบาก อ้าว มีฟรีมีฟรี เดี๋ยวมันอ่อนอย่างว่าเนาะ ก็ช่วงนี้เก็บข้างคันแล้วนะครับหลังจากที่เราเหยียบเสร็จเดี๋ยวก็เก็บวิ่งมาหาเราก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นนะครับขณะนี้ ก็ จับเวลาก็เป็นเวลารวมนะครับไม่ได้จับเฉพาะคันนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับขอบคุณทุกท่านนะที่ติดตามสวัสดีครับ